สวัสดีครับ แฟนเพจครัวเชฟหนุ่มภูไทนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube เชฟหนุ่มภูไท Official นะครับ วันนี้มาพบกับเชฟหนุ่มภูไทกันอีกเหมือนเดิมนะครับ มาพ้อเชฟหนุ่มภูไทกันผู้เก่าเหมือนเดิมนะครับ มาพบมาพ้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ มิตรรักนะครับ แฟนเพจทั้งหลายนะครับ วันนี้เชฟหนุ่มภูไทนะครับ จะมานำเสนอเมนูนะครับ ของหวานครับ ของหวานนะครับ เป็นเมนูที่หากินยากมากๆครับ ยากจังไรครับ ยากแท้ๆอีหลีครับ หากินใส่บ่ได้ครับ เมนูที่ว่านั้นก็คือเมนู สาคูน้ำกะทิครับ มันยากยังไงครับ แค่สาคูครับ มันไม่ใช่สาคูธรรมดานะครับ มันคือ นี่ครับ สาคูต้นนะครับ สาคูต้น สาคูต้นคืออะไรครับ นะครับ สาคูต้นก็คือ สาคูแล้วจริงๆแล้วคำว่าสาคูนี้คือมาจากต้นสาคูนะครับ สาคูที่เราเห็นขายกันในตลาดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนั้นคือทำจากแป้งมันสำปะหลังนะครับ สาคูจริงๆแล้วคำว่าสาคูคือพืชชนิดหนึ่ง สาคูเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ในตระกูลต้นปาล์มนะครับ นะครับ ในลำต้นสาคูมันจะมีแป้งนะครับ แล้วเขาก็จะตัดเอาต้นสาคูนะครับ มาคั้นมาบดนะครับ มาคั้นเอาแป้งนะครับ ที่อยู่ในลำต้นของมันนะครับ ละลายน้ำออกมา เสร็จแล้วก็เอาไปตากแล้วก็ทำเป็นเม็ดนะครับ นี่ครับ นี่ ห่อนี้ราคาไม่ธรรมดานะครับ จะบอกให้ครับ ห่อนี้ซื้อมาในราคา สามร้อยสิบบาท น้ำหนักแค่สามขีดนะครับ ถึงบอกว่าเมนูนี้ หากินได้ยากมากครับ เพราะมันคือสาคูแท้ๆครับ เราก็ จะมาดูวิธีการทำนะครับ ว่า จะทำยังไง เชฟหนุ่มภูไทก็ยังไม่เคยกินนะครับ สาคูต้นแบบนี้นะครับ เชฟก็ยังไม่เคยกิน แล้วก็ยังไม่เคยทำ เห็นเขาทำในรายการทีวี วันนี้จะมาลองทำด้วยตนเองนะครับ ไปลุยกันเลยครับ
อันดับแรกนะครับ เราใส่น้ำลงไปในหม้อเลยครับ
ครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราก็จะทยอยใส่ เม็ดสาคูลงไปนะครับ ใส่ทีละหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆคนนะครับ
คนไปเรื่อยๆนะครับ ชิมดูครับว่ามันสุกยัง ชิมดูก่อน นี่ครับ ที่เรากวนเสร็จแล้วครับ มันก็เป็นเละๆนะครับ คือเชฟก็ไม่รู้ว่ามันเละแบบนี้หรือว่าเชฟทำเละนะครับ แต่ว่ามันจะมีส่วนที่มันเป็นเม็ดนะครับ ที่มันเป็นเม็ดสีน้ำตาลยังเป็นเม็ดอยู่ ส่วนอื่นมันก็จะละลายเละๆหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำกะทิครับ ตักใส่ถ้วยครับ แล้วก็ ราดน้ำกะทิ แล้วก็น้ำเชื่อมนะครับ ใส่น้ำกะทิลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะครับ แล้วก็เกลือหน่อยนึงครับ
ได้เวลาชิมแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำสาคู น้ำกะทินะครับ นี่คือสาคู จริงๆนะครับ สาคูคือเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับตระกูลปาล์มนะครับ ทางอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ ผมก็ เห็นจากรายการทีวีหลายรายการนะครับ ที่เขาไปถ่ายทำนะครับ มีรายการหนึ่งที่เขาไป เที่ยวนะครับ ถึงอินโดนีเซียนะครับ คนอินโดนีเซียที่อยู่ในเกาะนะครับ เขาไม่มีข้าวนะครับ เขาก็จะใช้ต้นสาคูเนี่ยครับกินแทนข้าวนะครับ ทีนี้เรามาลองชิมกันนะครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับ ความเป็นแป้งเนี่ยจะเหมือนกับ สาคูแป้งมันสำปะหลังนะครับ แต่ว่าความหอมของมันจะมีมากกว่า อร่อยครับ รสชาติ รสชาติดีครับ หอมกะทิ ครับสำหรับเมนูนะครับ สาคูน้ำกะทิวันนี้นะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะลองทำดูนะครับ ก็ต้องหาซื้อสาคูต้นก่อนนะครับ หาซื้อยากอยู่เหมือนกันครับ สาคูต้นนะครับ อีกสักหน่อยครับอร่อยนะครับ แล้ววันนี้ก็ เชฟหนุ่มภูไทนะครับ ก็คงต้องลา แฟนเพจนะครับ ครัวเชฟหนุ่มภูไทแล้วก็ช่อง YouTube เชฟหนุ่มภูไท Official กันไปก่อนนะครับ คราวหน้าเราจะมีเมนูเด็ดๆอะไรมานำเสนอนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ติดตามเพจ ติดตามช่อง YouTube กันได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มภูไทให้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ